สวัสดีครับเมื่อนตะแก้วสิพามาเบิ่งไอ้ บ้านตะแก้วอันเมฆหมอกเนี่ยมันเมฆหมอกอีหยังได้ครับ อันทางไอ้ ก็เอิ้นนี่ก็ไอ้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอุ่มเหม้า เขตตำบลผมนี่แหละครับ เพิ่นมาพ่นหมอกควัน หมอกหมอก <laughs> มาพ่นควัน ปราบลูกลูกน้ำยุงไล่นะครับ นี่ครับ เรื่องอาจจะดังเด้อครับนี่ นี่ครับ ทางคุณหมอเพิ่นมาครับ เพื่อว่า แต่บ่ทันมีนะครับไข้เลือดออกแต่ว่าเพิ่นป้องกันไปก่อนครับ เอาคือเงียบระบาด <laughs> นี่แหละครับเพิ่นมาครับคุณหมอเพิ่นมาเพิ่นมาอันนี้ นี่ครับ อันนี้ อันผู้นี้ก็จักแม่นไผเด้อครับนี่ บ่เว้าล่ะครับ <laughs> พนักงานพ่น ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านหนุ่ม นี่แหละครับ คุณหมอผมก็ตายไปทางหลังเพิ่นดอก <laughs> นี่ครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ บ้านเมืองเฮา คุณครับ กุบทีบเลยครับ <laughs> บ้านผมก็ เป็นบ้านตามไล่ทางนี่ก็ ปอดลูกน้ำนิ้วไล่ปอดไอ้ไข้เลือดออกมาหลายปีนะครับคล้องแชมป์ ครับขอบคุณเด้อครับที่เขาเบิ่งเขาชมพี่ยังกะคอมเมนต์มาทางล่างนี่ครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ตาแก้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับครับสวัสดีครับ